สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม kong Game เมอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาดวลกับพี่เพื่อนนะครับ ชมกันเลย โอ้โห เพื่อนมันอยู่คนเดียวเลยเว้ย อ้าว
That's great!
เราอยู่กับใครนะครับ โอ้โห เราอยู่คนเดียวนะครับ โอ้โห แพ้ซะงั้น
Fire in the hole!
โอ้โห มันยิงทะลุอะครับ เอาอะ
Fire in the hole!
ผมสู้มันไม่ไหวนะครับ ปืนมันเนี่ยเวล7นะครับ อัพเต็มแรงซะด้วยครับ
Reloading!
เอา ปืนมันรัวกว่าวะครับ
Fire in the hole!
เฮ้ย เรียบร้อยครับ เก็บ2ครับ
Fire in the hole!
ได้ยินเสียงไหมครับ สไนก็มาครับงานนี้ มันต้องอยู่นี่แน่ๆเลยครับ สไนเหรอ สไนเหรอ
Fire in the hole!
โอ้โหลุมอะครับ ไม่เป็นไรครับ
Fire in the hole!
โอ้โห แรงเกินไปหรือเปล่าน้อง
Fire in the hole!
โอ้โหสู้มันไม่ได้เลยวะครับ แพ้แล้วครับ จะตัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอาละครับคราวนี้เราไม่ได้ดวลนะครับมาลงแรงกันนะครับจัดอันดับนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนปืนซะด้วยครับ โอ้โห รอไปครับ มาแล้วครับ
Go, go, go!
คลิปนั้นนะครับที่ผมอัด Clash of Clans นะครับไม่ช็อตนะครับ ใครที่ดูจะได้ยินเสียงเตือนนะครับ ไม่ช็อตครับ ไม่ช็อตมันโบเมนมันเป็นกระต่ายนะครับ <laughs> ไปครับโบกครับโบกโบก โบกครับ เอื้อบาเลตยัด มาครับบาเลตก็มาครับงานนี้ โอ้โหคูเอเคลอยก็มาครับ ทีมเราเทพอยู่นะครับมีเอเคลอยมาครับนั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ สุดเจ๋งนะครับโอ้โหขณะนี้โดนบาเลตเข้าไปด้องขี้แล้วครับ เออมันเก็บก่อนนะครับ AK ลอย อุ้ยอุ้ยระเบิดไทยระเบิดไทย ตกใจนึกว่าระเบิดมัน โอ้โห P90 ลอย P90 ก็มาครับโอ้โห คราวนี้มันไม่เอา AK ลอยมันเอาในตำนานมาเลยครับ จะโหดไปไหนเพื่อน อ้าวระเบิดไม่ออกโดนระเบิดไม่ออกเอ้ยโดนบาเลต ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว สงสัยต้องเล่นบาเลตซะแล้ว AK ลอยครับมันชาร์จ เน็ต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  นี่เน็ตนี่เน็ตเน็ต ทำไมโยนไม่ออกวะ โอ้โหมันอยู่ไหนวะ สัตว์ไปเต็มเต็ม สายบุกแล้วฮะสายบุก โอ้ย เก่งจริงวะครับหัวร้อนเริ่มละเริ่มหัวร้อนละเออยัดมัน เพื่อนผมนะครับเนี่ยสุดเจ๋ง ทำไมผมอัดระเบิดไม่ออกสักทีครับผมเล่น เซิร์ฟ AV นะครับ โอ้โห มาครับมา เพื่อนผมเล่นสไนกลนะครับไปพี่ดิครับ โอ้โห ว่าจะเก็บอยู่แล้วเชียว อย่าเพิ่งหายนะสไนกลชอบเล่น มา เฮ้ยอย่าบังดิต้น โอ้โห ไปแล้วครับระเบิดลงหลัง ยิงไว้ก่อน เอ้าเฮ้ย โอ้โหหลังก็มา จะโหดไปไหนครับพี่ โอ้โห หลังก็มา เป็นว่าแรงนี้เราแพ้กันนะครับ มันจะโหดไปไหนวะ โอ้โห เจิกเจิกเจิกโยนไปเลยเลยเลย มาครับ <laughs> กินไม่ออกครับกินไม่ออกโอ้โห แพ้ซะงั้น ไปอีกเลยครับไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ผมลืมเปิดคลิปนะครับ โอ้โห AK ผมถนัดเลยครับ ไปตามเพื่อนนะครับ โจรระเบิดไปเลย ทอมสัน โอ้โห เจอต้นยิงครับเยี่ยมมาเลยครับไอ้ต้น เพื่อนเรานะครับ ปืนมันก็อัพเต็มแล้วนะครับเวล7ยังไม่อัพยังไม่ max นะครับเวล7นะครับ ถ้า max อ่ะจะมีคล้ายๆน้ำแข็งโอ้โหเก็บปืน AK ผมมาเล่นเลยเหรอ โอ้โหกำลังนะครับโอ้โหมาสอง โอ้โหต้นไอ้ต้นมันวางระเบิดอยู่ ออกไปดิต้นโอ้โห ตายแน่มึงเอ้ย ตุ้ม headshot โอ้โห แอบอย่างเนียนครับ นี่แน่ อย่างนั้นแหละ เยี่ยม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  เอาเลยจิเยี่ยมปราณนี้ ไปกัน ต่อดิต้น กระโดดก็ไม่โดนบัดโถ
Fire in the hole!
ต่อหน้าเลยครับ ปืนมันเร็วกว่าเราครับ ได้ต้นตายโอ้โหโดนทอมสันนะครับ เอาครับพี่ต้าแล้วครับ โอ้โหจัดไปหนักเลยครับยิงเดี๋ยวครับเพ่อ้าวเยี่ยมมากครับพี่ต้า ไอ้ต้นเก็บระเบิดนะครับ
Fire in the hole! Reloading. Reloading.
มันออกจากเกมนะครับ อย่าเพิ่งแย่งดิพี่โอ้โหดีไม่แย่ง เอาเฮ้ยลง
Fire in the hole!
ขึ้นกันหมดเลย อยู่ไหนหมดครับนั่นไงเจอแล้ว โอ้หมอนี่ปืนเหมือนผมครับแต่เวล4ผมเวล5นะครับ ชนะครับ ไปอีกด่านกันเลยครับ มาต่อเลยนะครับอันนี้เล่นโหมดผีนะครับ โอ้โห ขอปิด ลดเสียงหน่อยครับ ขอปิดเสียงแล้วกันนะครับผมไม่ชอบครับด่านผีนะครับ ไม่ใช่หรอกครับกลัว ก่อนนะครับ หมอนี่ โคตรเท่เลยอ่ะ อัพแม็กด้วยผมว่าเนี่ย ยิงใครเนี่ย ยิงผีก็ไม่โดนเอา ผีลงมาแล้ว พวกนั้นจะรู้ตัวหรือเปล่าครับ ต้องเห็นผีขึ้นมาแน่ๆครับ เรียบร้อยครับฆ่ามันไอ้นั่นอะ วัด เรียบร้อยครับ มาตาเราเล่นแล้ว
นี่ลูกเราแบบอย่างที่เสียเรา แล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรใส่คะคุณ ฮะ
ครับ ไปต่อกันเลยครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตึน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 